Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าชายร้อยปีผู้ปีนออกทางหน้าต่างแล้วหายตัวไปครับ เขียนโดย Jonas Jonasson แปลโดยนพดลเวชสวัสดิ์จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่ครับอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่วายป่วงมากๆครับมีรอยยิ้มให้เราทุกหน้าเลยทีเดียวครับที่อ่านไปบางทีเรียกไปถึงเสียงหัวเราะเลยก็ว่าได้เป็นหนังสือที่เหมาะกับบรรยากาศเครียดๆรอบตัวช่วงนี้มากๆเลยทีเดียวหยิบอ่านเมื่อไหร่สบายใจเมื่อนั้นครับอย่างฮาแล้วก็เลอะเทอะมากๆครับ เป็นเรื่องราวของอลันคาลซอนครับเป็นคุณปู่ที่กำลังจะมีอายุ100 ปีในอีกไม่กี่วันนะฮะเขา คิดทบทวนมานานมากแล้วครับว่าเขาไม่อยากจะเสียชีวิตที่บ้านพักคนชราแห่งนี้พอมาถึงวันที่ใกล้จะฉลองครบรอบวันเกิดของเขาเนี่ยแหละครับมันทำให้เขาอยู่ดีๆก็ปิ๊งไอเดียครับปีนหน้าต่างห้องนอนตัวเองแล้วออกมาเลยครับซึ่งสิ่งที่เขามีติดตัวนั้นนะมีแค่เงินในกระเป๋าแค่นั้นนะครับตอนแรกเขากะจะกลับมาเตรียมอะไรให้พร้อมกว่านี้ครับแต่ว่าเขากลัวว่าจะถูกจับได้ก็เลยไปทั้งชุดลำลองรองเท้า
Oh yeah.
slipper ที่เขาให้นิยามว่าเป็นรองเท้าผ้าซับปัสสาวะเพราะว่ามันเป็นวัยที่เขาบอกว่าปัสสาวะมักจะไม่มีแรงพอไปลงโถมันเลยจะไม่ค่อยพ้นเท้าตัวเองอารมณ์ประมาณนี้ เขาก็หนีออกมาครับแล้วก็ค่อยๆเดินกระย่องกระแย่งไปเรื่อยครับเดินไประยะใหญ่จนไปถึงสถานีขนส่งเขาก็เข้าไปที่ขายตั๋วครับไปขอแผนการเดินทางแล้วก็ถามเรื่องการจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยนะคนขายตั๋วเขาก็แนะนำว่าให้ไปซื้อตั๋วกับคนขับได้เลยก็ได้ในระหว่างนั่งรอเขาก็คิดไปอมยิ้มไปว่าตอนนี้ที่บ้านพักคนชราน่าจะกำลังวุ่นวายเลยทีเดียวครับเพราะว่าเขากำลังจะเตรียมงานฉลองวันเกิดให้เขาครับไหนจะผู้จัดการอลิสจอมเขี้ยวที่ชอบดมกลิ่นเจอเหล้าที่เขาเอาไปซ่อนประจำไหนจะเดี๋ยวมีโอ้โหนายกเทศมนตรีมีนักข่าวมาทำข่าววุ่นวายเต็มไปหมดแล้วถ้าเขาไม่อยู่แล้วเขาคิดในใจโอ้โหไวป่วงสนุกสนานแน่นอนนี่คือความคิดสนุกๆในหัวเขาครับแล้วก็ในระหว่างนั่งรอรถมองไปเขาก็ไปเห็นหนุ่มผมยาวร่างใหญ่คนหนึ่งครับกำลังจะเข้าห้องน้ำแต่ว่าไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยเขามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มากลากติดตัวอยู่ด้วยแล้วห้องน้ำนั้นน่ะมันดันเล็กมากเอากระเป๋าเข้าไปไม่ได้ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เก้ๆกังๆหงุดหงิดหงุดหงิดไม่รู้จะทำยังไงดีสักพักไอ้หนุ่มผมยาวคนนั้นเนี่ยก็หันมาหาอารันครับแล้วก็เดินปรีมาหาอารันเลยแล้วก็พูดจาแบบห้วนๆใส่เลยว่าเฮ้ยฝากหน่อยกูจะไปคลี่ไร้มารยาทสุดๆอารันก็รับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาแบบงงๆไอ้หนุ่มผมยาวก็เดินสับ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  มันมานเหอะเขินแล้วใกล้จะออกมากแล้วรีบบึงไปเข้าห้องน้ำครับในระหว่างนั้นเนี่ยรถที่อารันรอครับก็มาพอดีครับอารันมองรถมองกระเป๋ามองไอ้หนุ่มผมยาวแล้วอะไรในหัวอารันก็ไม่รู้ครับทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ครับเขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินลากกระเป๋าใบนั้นไปที่รถครับแล้วบอกคนขับว่ามีเงินเท่านี้มันจะไปได้ถึงไหนคนขับก็โอเคเดี๋ยวมันน่าจะไปถึงได้ที่สถานีนี้นะแล้วก็เขาก็ช่วยอารันยกกระเป๋าขึ้นรถไปครับสักพักเดียวครับที่รถออกเนี่ยเขาก็ยังมองสวนกลับไปที่ห้องน้ำนะว่าไอ้หนุ่มผมยาวเนี่ยมันออกมาหรือยังปรากฏว่าเขายังไม่ออกมาครับอารันก็เลยเดินทางไป ตามที่ต้องการพร้อมกับขโมยกระเป๋าใบนั้นไปโดยบังเอิญครับนะซึ่งพอออกเดินทางไปสักพักเนี่ยอลันเขาก็คิดในใจนะว่าอะไรคือเหตุผลที่ให้เขาทำแบบนี้นะตั้งแต่ออกมาจากบ้านหรือว่าตั้งแต่ลากกระเป๋าเขามาเฉยๆแบบนี้เขาคิดไปคิดมาหาเหตุผลเยอะแยะไปหมดสุดท้ายเขาก็คิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยากทำแล้วก็หลับไปครับ
Totomo.